อยากเสียเพชรแล้วอะครับ เสียเพชรปุ๊บเพชรหมดปั๊บแล้วก็เลิกเล่น แล้วก็รอมีไฟใหม่อีกรอบนึงแล้วค่อยกลับมาเล่น เจอกับ อีโวจูนี่แล้วก็ตำนานจูน่า ยำอีโวตำนานอีก ฮะ Event available today รับจูนี่ แต่มันเขียนหมวกระเบิดนะอีสัตว์คือยังไง ถ้าเรามี อีโวจูนี่เนี่ยเราสามารถจะแลกเป็นตำนาน จูน่าได้เดี๋ยวจูน่ากับจูน่าเดี๋ยวคืออะไรวะ เมื่อได้รับ อีโวจูน่ารับ หมวกระเบิด 3อันแรกจูน่าธรรมดา 5อันแรก อีโวจูน่า จูน่า มาใหม่ ปึ๊บ ตำนานจูน่านะฮะ skill ของน้องตำนานจูน่าเนี่ยก็คือ เมื่อตกหรือก่อสร้างในมาเก่า10%ใช้เอฟเฟกต์สวนผีเสื้อ เมื่อจบ turn สร้างผีเสื้อ มันเดินเพื่อเธอรับอาคารมาเบิล สวนผีเสื้อเนี่ย skill ก็คือ สวนผีเสื้อจะสร้างผีเสื้อ 1ตัวในพื้นที่ว่างที่ใกล้ที่สุด ภายในแถวเดียวกันหรือพื้นที่พิเศษฝ่ายตรงข้าม สามารถสร้างสวนผีเสื้อได้ 1เพียง1ต่อ1แถว และใช้สวนผีเสื้อแถวเดียวกันสวนผีเสื้อสร้างใหม่จะสูญพันธุ์เสมอ มีผล2 turn บลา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  เมื่อจบ turn จะสร้างผีเสื้อเพิ่ม เมื่อเริ่มต้นของฉันผีเสื้อจะสร้าง landmark เอฟเฟกต์ ของเจ้าของ ฮะ เดี๋ยวคืออะไรอ่ะ เมื่อเริ่มต้น turn ของฉัน ผีเสื้อจะสร้าง landmark หรือป้ายสี ถ้าเป็นพื้นที่ว่างจะป้ายสี ถ้าเป็น landmark ของฝั่งตรงข้ามจะทาสี2 turn ผีเสื้อจะหายไป เมื่อ skill แสดงผลฝ่ายตรงข้ามมาถึง และสามารถที่จะงอกออกมาใหม่ได้ฮะและสามารถออกได้โดย skill ทำลายติดตั้งเอฟเฟกต์พื้นที่ของฝั่งตรงข้าม แล้วส่วนผีเสื้อจะงอกผีเสื้อ และผีเสื้อเนี่ยมันจะทำการสร้างแลนด์มาร์คหรือป้ายสีนี่เอง งงไหมงงกูงงเหมือนกัน โอเค อีก skill หนึ่งก็คือ <laughs> เมื่อก่อสร้าง3ครั้ง 85%วิ่ง ตัวนำมาของตัวเองก่อสร้างสร้างติดในตรงมุมพื้นที่พิเศษลดการ80%ป้องกัน skill อะไรอ่ะ มองไม่ทัน 80% ที่จะป้องกัน skill บังคับยาอีก ไม่งง แต่งงมาก ไม่ใช่ละ ก็คือจะทำการตก จะทำการ ผีเสื้อ แล้วก็ผีเสื้อ แล้วก็ผีเสื้อจบ <laughs> skill เหี้ยอะไรเนี่ย